สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับไฟไหม้ชุมชนซอยโปโล ย่านลุมพินีกลางดึก เผาวอดห้องเช่าหลายหลังชาวบ้านวิ่งหนีตายวุ่นนะครับ เมื่อเวลา 03.00 น. วันที่ 6 ธันวาคม 2558 ร้อยตำรวจโทคมรอดเผาพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีรับแจ้งเหตุ ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนภายในชุมชนซอยโปโลถนนวิทยุแขวงลุมพินีเขตปทุมวันกทมนะครับจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพรชัยชลอเดชผู้กำกับการสน.ลุมพินี พันตำรวจโทดวงโชติสุวรรณจรัสรองผู้กำกับการปสน.ลุมพินีพันตำรวจโทอภิชาติทองจันดีรองผู้กำกับ สืบสวนสน.ลุมพินี และประสานรถดับเพลิง กว่า 20 คัน จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเข้าดับเพลิงนะครับ ที่เกิดเหตุภายในชุมชนดังกล่าว พบมีชาวบ้านที่พักอาศัยกำลังรีบขนของเครื่องใช้วิ่งหนีออกอย่าง ชุลมุนนะครับโดยมีแสงเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านเรือนช่วงระหว่างซอยโปโล 6-7 เจ้าหน้าที่จึงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงแต่เนื่องจากชุมชนดังกล่าวส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้2ชั้นมีลักษณะเป็นห้องเช่าปลูกติดกันจำนวนหลายหลังนะครับประกอบกับ ถนนภายในชุมชนเป็นซอยคับแคบจึงทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบากทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วเจ้าที่ใช้เวลานานกว่า2ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ จากการสอบสวนนางสาวอัญชลีรอดประเสริฐอายุ 55 ปีให้การว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณตี 2ขณะที่ตนเองกำลังนอนพักอยู่ที่บ้านซึ่งอยู่ภายในซอยโปโล 6 ได้ยิน ลักษณะเหมือนคนทะเลาะกันเมื่อเปิดหน้าต่างหลังบ้านออกมาดูก็พบแสงเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านไม้2ชั้น ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่แบ่งเป็นห้องเช่าให้เช่าจำนวนหลายห้อง ที่อยู่ซอยโปโล 7 ตนจึงปลุกสามีให้ตื่นหลังจากนั้นก็วิ่งออกมาด้านนอก เพื่อไปกดกิ่งสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่ทางชุมชนติดตั้งเอาไว้นะครับเพื่อแจ้งให้เพื่อนบ้านทราบอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุทางเจ้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีแจ้งให้ชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายมาลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล ว่ามีบ้านเรือนที่ไฟไหม้ได้รับความเสียหายจำนวนกี่หลังนะครับ และประสานเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปกันนะครับ
ไม่มันเข้าตรงไหนได้บ้างครับที่มันใกล้ๆอ่ะ